สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ร้านสองรถสวยนะครับวันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าได้รับรถขุดโปรโมชั่นดีๆราคาพิเศษแน่นอนครับกับส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีรายการไหนบ้างยี่ห้ออะไรบ้างนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เรามีรถขุดมาให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบแปด ยู ยู บูมสไลด์แล้วก็บูมสวิงปกตินะครับผม ก็มีมาให้ชมกันนะครับท่านใดที่อยากจะมาดูรถขุดที่ร้านก็มาได้เลยนะครับที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผมอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีหรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถก็สามารถโทรหาเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับเราจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่ง รูปภาพรายละเอียดให้ลูกค้าดูเพื่อประกอบในการตัดสินใจซื้อได้เลยนั่นเองนะครับผม มาเลยนะครับเข้ามาที่รายการแรกเลยนะครับกับรถขุด Komatsu PC สามสิบแปด ยู ยู สอง ตัวนี้ไซส์ สามจุดแปด ตัน ก็ ไซส์เขาก็ เรียกได้ว่าเทียบเท่า สี่สิบ เลยนั่นเองนะครับผมจะสังเกตได้ว่า boom arm เขาจะยาวพอกับ สี่สิบ เลยนะครับผมซึ่งตักขึ้นหกล้อบอกได้เลยว่า ได้แน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับ boom arm ของเขาคันนี้นะครับมาพร้อมกับลายยักษ์ด้วยนะครับผม บุ้งกี่เดิมฟันสี่ซีกนะครับผม ตัวนี้ใบมีดของเขาจะได้มาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวซึ่งให้การดันที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองตัวนี้เป็นกล่องเก็บของนะครับสามารถเก็บกุญจงกุญแจอะไรไว้ในนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่นั่งคนขับนะครับ อันนี้ก็พาชมแค่รายละเอียดนะครับผมมาพร้อมกับ โปรโมชั่นนะครับสุดพิเศษนะครับผมท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับส่วนลด สองหมื่น บาทจากราคาปกติ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าจ่ายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับรถขุดคันนี้นะครับและยังไม่หมดนะครับยังจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ จัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับผมคุ้มมากๆเลยท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยนะครับที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ ถัดมาดูที่รายการถัดไปนะครับ รายการนี้คือ Hitachi อี เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเองนะครับผมไซส์ซิ่งขนาด สาม ตันนั่นเองนะครับสีของเขาเป็นสีส้มนะครับ ตัดสีดำเล็กน้อยนะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ control สั้นนะครับผมคันนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับส่วนลด สองหมื่น บาทส่วนลด สองหมื่น บาทจากราคาปกติ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าจ่ายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าทุกท่านเลยทีเดียวนะครับผม ราคาสุดคุ้มแบบนี้ ไม่ได้มี มาบ่อยๆนะครับ สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผมสำหรับรถขุดรายการนี้นั่นเองนะครับผม ถัดมาดูคันนี้นะครับ komatsu พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นั่นเองนะครับผมสีก็เป็นสีเหลืองนะครับผม control สั้นนะครับ ปั๊มนิ้วเครื่องยนต์สามสูบนั่นเองนะครับ คันนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม มาที่คันถัดมานะครับ คูโบต้า ยู สามสิบ เอส บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ยอดนิยมมากๆเลยนะครับในประเทศไทยนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถขุดยี่ห้อคูโบต้าอยู่ และราคาไม่แพงคันนี้ตอบโจทย์ให้ได้เลยนะครับ กับราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รายละเอียดโดยรวมคันนี้ก็สภาพสวยเดิมนะครับ ใช้งานน้อยเพียงแค่ ห้าพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม ระบบไฟฟ้าครบนะครับผมมีลายไพปิ้งลายยักษ์มาให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็สวยๆเดิมๆกันเลยทีเดียวนะครับผมคันเร่งเป็นคันเร่งออโต้ไฟฟ้านะครับผม ซึ่งเป็นทันสมัยมากนะครับสำหรับรถขุดคันนี้นะครับ คูโบต้า ยู สามสิบ เอส นั่นเอง ถัดมาเรามาดูรายการต่อมานะครับ komatsu พี ซี ยี่สิบเจ็ด เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับ คันนี้มีโปรโมชั่นส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับ ส่วนลด สองหมื่น บาทจากราคาปกติ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจ่ายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมส่งฟรีถึง มาดูที่รายการสุดท้ายกันนะครับผม คันนี้เป็นไซซิ่งขนาด สี่ ตันนั่นเองนะครับผมกับรถขุด komatsu พี ซี สี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง หรือว่ารุ่น เก้า นั่นเองนะครับผม บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มมากเลยนะครับผมจากราคาปกติ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ส่วนลด สองหมื่น บาท ลูกค้าจ่ายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมจะส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับผม พร้อมจะส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับผม ก็วันนี้พาชมรถขุดเพียงเท่านี้นะครับ และก็โปรโมชั่นดีๆนะครับ ท่านใดที่ไม่อยากพลาดก็สนใจเล็งคันไหนอยู่ก็โทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ